หูฟังไร้สาย Sennheiser ซี เอ็กซ์ Plus True Wireless ระบบเสียงที่เหนือชั้น ยกระดับการฟังเพลงของคุณ เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้มากับหูฟัง Sennheiser อีกแล้วนี่ แบรนด์หูฟังชื่อดังระดับมืออาชีพจากเยอรมันนะครับ Sennheiser วันนี้มาพร้อมกับหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่ หลังจากที่ผมเคยรีวิวไปรุ่นหนึ่งเมื่อประมาณเดือนกว่าๆที่ผ่านมานะครับ รุ่นนั้นคือ ซี เอ็กซ์ True Wireless ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันนี้มากับรุ่นน้องของ ซี เอ็กซ์ True Wireless ครับ นี่คือรุ่นใหม่ ซี เอ็กซ์ Plus True Wireless มีคำว่า plus เพิ่มขึ้นมาครับ เพิ่มราคาขึ้นไปอีก step หนึ่งด้วยนะครับ จาก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในรุ่นเดิม ตัวนี้เป็นราคา หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ราคาสูงขึ้นมา step หนึ่งกับคำว่า plus มีอะไรแตกต่างจากรุ่น ซี เอ็กซ์ True Wireless บ้าง ผมสรุปให้ง่ายๆเลยสำหรับคนที่สงสัย ซี เอ็กซ์ Plus True Wireless ตัวนี้นะครับ มี สอง อย่างที่เปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นเดิม ก็คือ หนึ่ง มีระบบ noise cancelling ตัดเสียงรบกวน สอง ก็คือระบบ audio codec ครับ ของเดิมเนี่ย support แค่ aptX ธรรมดา ตัวนี้ support Qualcomm aptX Adaptive ระบบเสียงแบบ High Res ระดับ หนึ่งพัน เค บี พี เอส โอ้โห codec ก็เปลี่ยนไป มี noise cancelling มาช่วยให้เงียบขึ้นไปอีกนะครับ งานนี้ ซี เอ็กซ์ Plus True Wireless ตัวนี้ต้องเสียงดีกว่าตัวที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นจากดีไซน์ก่อนเลยนะครับ Sennheiser ซี เอ็กซ์ Plus True Wireless ตัวนี้นะครับ มีรูปทรงตั้งแต่เคสชาร์จ ไปจนถึงตัวหูฟังนะครับ เหมือนกับรุ่น ซี เอ็กซ์ True Wireless เลย เป๊ะเลยนะครับ คือถ้าคุณเอา สอง รุ่นนี้มานะครับ แล้วแกะหูฟังออกจากกล่อง แล้วใส่เข้าไปในมือ แล้วเขย่า คุณจะสับสนทันที คุณจะใส่กลับไม่ถูก เพราะว่ามันเหมือนกันมาก ขนาดและรูปทรงเดียวกันเป๊ะ ซึ่งถือเป็นรูปทรงที่ดีนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ตัว ซี เอ็กซ์ True Wireless ละ ผมชื่นชม Sennheiser ว่าเขาออกแบบตัวหูฟังเนี่ยใส่สบายมากนะครับ เป็นหูฟังที่ใส่แล้วกระชับแน่นพอดีหูนะครับ เป็นระบบ Passive Noise Cancelling ก็คือมันซีลเสียงโดยธรรมชาติ มัน isolate เสียงจากภายนอกโดยธรรมชาติ แล้วทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัด ใส่เข้าไปสบาย ใส่ได้ยาวๆทั้งวัน ใช้ทำงานพูดคุยโทรศัพท์ หรือจะใส่ออกกำลังกายก็ทำได้ ตัวจุกยางที่เป็นซิลิโคนนะครับ ear tip ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Sennheiser ด้วยเช่นกันนะครับ เขาจะใส่ให้มาเป็นอะไหล่ในกล่อง สี่ ขนาดด้วยกัน โดยทั่วไปจะมี เอส เอ็ม แอล ตัวนี้จะมีขนาดเล็กเป็นพิเศษ นั่นก็คือ เอ็กซ์ เอส มาให้ด้วย เหมาะสำหรับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงที่แบบใบหูหรือว่ารูหูเล็กมากๆนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปรับรองสบายไม่เจ็บหูอย่างแน่นอนนะครับ รูปทรงดีไซน์ผ่านแน่นอนนะครับ แล้วตัวหูฟังเนี่ยกันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ด้วยนะครับ ตากฝนโดนน้ำกระเซ็นนิดๆหน่อยๆ สบายมาก ต่อมาเป็นเรื่องของเสียงครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Sennheiser เลยนะครับ Sennheiser เขามีเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า TrueResponse Transducer ตัวนี้นะครับเป็นเทคนิคการออกแบบ Dynamic Driver ขนาด เจ็ด มิลลิเมตร แล้วก็มีตัวแปลงสัญญาณที่มีคุณภาพสูงมากๆ ในขณะที่หูฟังยี่ห้ออื่นทั่วโลกนะครับ พยายามจะมุ่งหน้าไปทางหลาย driver กัน Dual Driver บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ Sennheiser บอกว่าการมีหลาย driver และเป็น driver ต่างชนิดกัน บางทีมันอาจจะส่งผลให้เสียงเนี่ยมันทับ phase กัน แล้วเกิดความเหลื่อม เกิดความพร่าเบลอเกิดขึ้นได้ ต้องเป็น driver เดียวเท่านั้นที่ Sennheiser คิดว่ามันจะให้ผลดีที่สุด แล้วต้องเป็น Dynamic Driver ด้วย แต่ต้องเป็น driver ที่มีคุณภาพดีมาก ๆ นะครับ จึงจะรองรับความถี่เสียงทั้งย่านสูงกลางต่ำได้ในตัวเดียว ซึ่งตรงนี้ Sennheiser ทำได้ดีเป็นพิเศษอยู่แล้ว บวกกับเทคโนโลยีใหม่ที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าเขาใช้บลูทูธ ห้าจุดสอง แล้ว แล้วก็มี Audio Codec ที่เป็นเทคโนโลยีที่สูงขึ้นด้วย นั่นก็คือ Qualcomm aptX Adaptive นั่นเองนะครับ aptX Adaptive เนี่ยจะใช้ได้กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆนะครับที่เป็นชิปเซ็ต Qualcomm แล้วคุณก็จะ support aptX Adaptive ซึ่งคุณจะสามารถส่งข้อมูลผ่านทางบลูทูธเนี่ยได้ในระดับ หนึ่งพัน เค บี พี เอส เลย นั่นก็คือ High Res นั่นเองนะครับ High Res เนี่ยจะให้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าเดิมมากๆ เพราะฉะนั้นเรามาลองฟังเสียงดูดีกว่าว่า ซี เอ็กซ์ Plus True Wireless ตัวนี้จาก Sennheiser นะครับ พอเป็น aptX Adaptive แล้วจะเสียงดีแค่ไหน วันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่รองรับ aptX Adaptive แล้วมาลองฟังเสียงดูครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นเป็น codec Qualcomm aptX Adaptive เรียบร้อย ผมฟังเพลงผ่าน Tidal แล้วก็เลือกเพลงที่เป็น Hi-Fi Hi-Res จะส่งสัญญาณกันระดับ bitrate เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย เค บี พี เอส ซึ่งจะ support ตรงกับ bitrate ของ Qualcomm aptX Adaptive เลยนะครับ ฟังเพลงดู โอ้โห รายละเอียดดีมากครับ พอเพลงมี bitrate สูงขึ้น ส่งข้อมูลได้สูงขึ้น รายละเอียดของเพลงมาดีอยู่แล้วนะครับ แล้วตัว driver ของ ซี เอ็กซ์ Plus True Wireless ตัวนี้นะครับ ลงเสียงต่ำเนี่ย โอ้โห เบสมีมวลดีมากนะครับ อันนี้ชอบมากอยู่แล้วนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว เบสแน่น เบสปึกนะครับ มาดี มาเต็ม เสียงกลางรายละเอียดครบถ้วนมากๆ เสียงแหลมนี่ โอ้โห พุ่งทะยานไกลเลย เรียกว่าให้รายละเอียดที่ดีทั้งย่านต่ำกลางสูงเลยสำหรับหูฟังตัวนี้ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะปรับแต่งเสียงในขณะที่ฟังเพลงเพิ่มนะครับ เขาก็จะมี Equalizer ให้อยู่ใน แอปพลิเคชัน Sennheiser Smart Control นะครับ สามารถเข้าไปปรับแต่ง Equalizer นะครับ ให้ได้สไตล์เสียงอย่างที่คุณต้องการ จะเร่งเบส จะเร่งแหลม หรือจะลดเสียงกลางลงได้หมดเลยครับทำได้เลย เรื่องต่อมาคือเรื่องของ Noise Cancelling ครับ ระบบตัดเสียงรบกวน นี่คือสิ่งใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาใน ซี เอ็กซ์ Plus True Wireless ของ Sennheiser ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหูฟัง ซี เอ็กซ์ ตระกูล ซี เอ็กซ์ เนี่ยเขาเป็นแบบ Seal Isolate อยู่แล้ว ตัวรุ่น ซี เอ็กซ์ True Wireless ธรรมดาเนี่ยก็เสียงภายนอกไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วนะครับ แต่ Sennheiser เนี่ยเพิ่มระดับความเงียบเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง โดยใส่ชิปและระบบประมวลผลกับระบบ Noise Cancelling เข้ามา ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณแตะที่หูฟังข้างซ้ายนะครับ เป็นการสั่งเปิด Noise Cancelling นะครับ แตะ สาม ครั้งครับ ตึกตึกตึกเปิด Noise Cancelling ปุ๊บเนี่ยความเงียบก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เพราะว่าระบบเขาจะใช้ไมโครโฟน สอง ตัวที่มีอยู่ในหูฟังแต่ละข้างทำการประมวลผลวิเคราะห์เสียงจากภายนอก เสียง ambient ทั้งหมดตัดทิ้งไปทำให้ได้ความเงียบขึ้นไปอีก คุณก็จะฟังเพลงได้มีคุณภาพสูงขึ้นไปอีก โอ้โห ทั้ง bitrate สูง ทั้งความเงียบที่เพิ่มขึ้น จึงทำให้การฟังเพลงบน ซี เอ็กซ์ Plus True Wireless ตัวนี้นะครับ มีคุณภาพมากขึ้นกว่าเดิมมากๆ ถ้าเทียบกับมูลค่าที่คุณจ่ายไปเนี่ย หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผมว่าตัวนี้คุ้มมากๆ นอกจากจะได้ noise cancelling แล้ว หูฟังราคา หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วได้ aptX Adaptive ด้วย ผมว่าหายากมากในท้องตลาดเนี่ยหายากนะครับ ตัวนี้คุ้มมากๆเลย ในขณะที่เราฟังเพลงอยู่นะครับ ถ้าเราอยากเปิดรับเสียงภายนอกนะครับ เขาก็มีโหมดที่เรียกว่า Transparent Hearing แตะที่หูฟังข้างซ้าย หนึ่ง ครั้งครับ เป็นการเปิด Transparent Hearing ก็จะใช้ไมโครโฟนที่ใช้ทำ Noise Cancelling นั่นแหละ เปิดรับเสียงแล้วทำให้คุณได้ยินเสียงจากภายนอก สื่อสารกับผู้อื่นได้สบายมากเลยนะครับ เสียงชัดเจนเลยทีเดียว พูดถึงเสียงพูดนะครับ Sennheiser ซี เอ็กซ์ Plus True Wireless นะครับ จะมีไมโครโฟนอยู่ข้างละ สอง ตัว นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมจะใช้หูฟังทีละข้างก็ได้ หรือจะใช้พร้อมกันทั้งสองข้างก็ได้ มีไมโครโฟนทั้งสองตัวจะช่วยรับเสียงแล้วปรับเสียงพูดของเรานะครับ ให้คมชัด เดี๋ยวผมทดลองอัดเสียงให้ดูเป็นตัวอย่าง ลองไปฟังดูครับ
ทดสอบเสียงไมโครโฟนของหูฟัง Sennheiser ซี เอ็กซ์ Plus True Wireless นะครับ ได้เสียงที่คมชัดระดับนี้เลย
เป็นไงครับ เสียงบันทึกโทรศัพท์พูดคุยชัดเจนดีนะครับ เสียงชัดเจนดีมาก ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Sennheiser ซี เอ็กซ์ Plus True Wireless ตัวนี้ก็คือในขณะที่เราพูดคุยโทรศัพท์นะครับ เราจะได้ยินเสียงพูดของเราเองผ่านทางหูฟังตัวนี้ด้วย มีหูฟังหลายตัวนะครับในท้องตลาดที่เวลาเราพูดเนี่ยมันจะไม่เข้ามาในหูฟัง แล้วบางทีหูฟัง Seal Isolate หรือว่าปิดเสียงรบกวนจากภายนอก เวลาเราพูดออกไปเนี่ยเหมือนพูดแล้วไม่มีเสียง แล้วเราก็จะกลายเป็นคนตะโกนน่ะ ฝั่งตรงข้ามคุยโทรศัพท์อยู่ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องตะโกน ก็เพราะว่าเราไม่ได้ยินเสียงตัวเองหูฟังมันอุดอยู่ แต่ตัวนี้ดีครับเขาส่งเสียงที่เราพูดเนี่ยเข้ามาในหูฟังตัวนี้ด้วย เราก็พูดได้ตามปกติเลย เออ ฟีเจอร์นี้ผมชอบนะ ถือว่าไอเดียดีมากนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ ซี เอ็กซ์ Plus True Wireless ตัวนี้นะครับ ใช้แบตเตอรี่ได้ยาวนานถึงแม้จะมีระบบ Noise Cancelling ก็ตามนะครับ ชาร์จเต็มๆหนึ่งครั้งของตัวเขานี่นะฮะ ใช้งานได้ แปด ชั่วโมง เสร็จแล้วคุณเอากลับมาชาร์จที่เคสได้อีก สอง รอบ รวมทั้งหมด สิบหก ชั่วโมงใช่ไหมครับ สอง รอบ เบ็ดเสร็จรวมทั้งหมด สาม รอบเนี่ย หูฟังตัวนี้นะครับ ใน หนึ่ง เคสชาร์จเต็มๆ คุณจะสามารถใช้งานได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว โอ้ ถือเป็นหูฟังที่แบตอึดตัวหนึ่งในท้องตลาดเลยครับ ทั้งหมดนี้คือ Sennheiser ซี เอ็กซ์ Plus True Wireless นะครับ หูฟังไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Sennheiser นะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติที่น่าสนใจมากเลย ราคาของเขานะครับคือ หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท มี สอง สีให้เลือก สีดำกับสีขาว ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าคุณไม่กลัวเลอะ สีขาวครับ สีขาวสวยมากๆ ใส่เข้ามาแล้ว โอ้โห เท่จริงๆเลยนะครับ หาซื้อได้ที่สั่งได้ สอง แบบนะครับ คือสั่งซื้อออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ ที เอช ดอท เซนไฮเซอร์ ดอท คอม นะครับ เข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ได้เลย หรือจะไปซื้อตามร้านตัวแทนจำหน่าย Sennheiser ที่มีอยู่ทั่วประเทศก็ได้ เดี๋ยวจะขึ้นโลโก้ไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากจะสัมผัสรายละเอียดเสียงระดับ Qualcomm aptX Adaptive ที่เป็น High Res ผ่านหูฟัง Bluetooth True Wireless แบบนี้นะครับ ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ราคาดีมากๆ หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท Sennheiser ซี เอ็กซ์ Plus True Wireless